เดี๋ยวไปคุยกับยูซองก่อนแดนเหลือง
พี่ดำสรุปวันนี้ซ้อมใช่ไหมเนี่ยพี่
ก็เนี่ยเดี๋ยวไปคุยเนี่ยไม่รู้ยังไงแต่น่าจะซ้อมนะไอ้เชี่ยแต่เขาซ้อมสี่สิบคนเรามีสามสิบเผื่อๆไม่ครบด้วย
ขายไม่ได้พี่
ไม่เรามีแค่ยี่สิบกว่า
เออ
แล้วเราจะไปหาจากไหนวะ
เยี่ยตำรวจแปด
ทำมันก็บอกไม่ได้
โอ้ยเหี้ยเอ้ยครับยามาขายไม่ได้ ลงพื้นที่
เพนตอนนี้มันขวดเท่าไหร่อ่ะ
ในตลาด ราคาพันห้า
พี่เชือกพี่เชือก
อ่ะ
พอมีโคเคนแลกกัญชาพี่ยี่สิบขวด
ไม่มีเลย
มีปะมีโคเคนแลกกัญชา
ไม่มีไม่มีเปิดเปิดมาเลเวลไอ้นี่หน่อยท่าเรือ
วันนี้ไอ้พวกดูไว้มันในนี่กันนะดิ
ไปไหน
มันมาเมากันที่บ้านนะดิ
ท่าเรือได้ไหม
เออ
นึงได้ไหมขอเก็บ
ฟามิงโก้ฟามิงโก้
เออขอเก็บแตงโมแป๊บเดียวสองนาทีไม่ถึงก็
ขอด่วน
ผู้หญิงเรียกคนเท่ากันโอ้โหเชี่ยผู้หญิงดูถูกผู้หญิงนะทำไม
สวัสดีครับพี่
เออ
ก็จะมา confirm confirm วันเวลาพี่
กี่โมง
วันนี้
วันนี้กี่โมง
อ่ะเดี๋ยวผมส่งรายละเอียดให้พี่
แสดงว่าลงไวไม่ลงไว้ผมลงปกติ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อะไรพี่เชื่อกำลังไป
ในแชทเลยพี่
เออรีบมา ชาโคเคน ปื๊ดอะไรขาดกัญชาโคเคนปื๊ด
โคเคน
เหรอ
อะไรนะพี่
ปืนแปดสลับมีดได้
เหรอ
กัญชา
ไม่เปลี่ยนไม้ในไฟไม้มีดสลับได้ story mode อุ้มกักไกลได้ปกติไม่บอกจุดตายไฟตรงโกดังสนามบินเวอร์สาม
แต่ว่าซื้อซื้อเก็บเก็บไว้เฉยแบบใครมีอะไรขายก็เก็บเก็บเก็บไว้
คือเดี๋ยวก่อน
ครับพี่
พี่งงตรงที่ว่าไอ้สามทุ่มถึงห้าทุ่มครึ่งเนี่ย story mode fight ตรงใช่ไหม ปืนแปดสลับมีดได้ไม่และไอ้ไอ้และไอ้โกดังสนาม fight ตรงโกดังสนามบินเวอร์สามสามทุ่มถึงสี่ทุ่มสิบห้านี่คือหมายความว่าไง
เนี่ยถามคนนี้เลย
เหมือนเหมือนเป็นครึ่งครึ่งได้ไหมคะ เป็น fight ตรงครึ่งหนึ่ง story mode ครึ่งหนึ่งหรือว่าสะดวกเป็น story mode อย่างเดียว
ได้หมดได้หมดเลยแล้วแต่ แต่จริงๆถ้าสมมติว่าเอาแบบว่าครบเครื่องก็เอาแบบ story mode ไปเลยก็ได้นะอย่างเดียวเลยก็ได้นะ
อ่าเดี๋ยวหนูลองไปคุยให้ครับ เพราะว่า
โอ้ย
มัน
โอ้ย
กลัวงอมกันด้วยใช่กลัวเปื่อยกันด้วยถ้า story mode
ลั่นแล้วเทคออฟ
แต่มันน่าจะถ้าไฟตรงอ่ะน่าจะไอ้นี่มากกว่าหรือเปล่า
ได้ได้ได้เดี๋ยวหนูลองไปคุยให้ครับ
คือสองทุ่มใช่ไหม
ฟังคนนึงไปฟังคนนึง
เข้าก่อนสองทุ่ม
เข้าเข้าก่อนสองทุ่มก็ได้ครับ ประมาณสองทุ่มคิวยังไม่ติด
สองทุ่ม คือคือฝั่ง
เอ่อยังไม่ติดคิว
ฝั่ง SMD มีกี่คนนะ
มีถึงสี่สิบครับถึงสี่สิบ
ถึงสี่สิบโอเค
ปูนเขาปะ
แต่แต่ถ้าคนก็มีประมาณห้าสิบครับ
ไม่รู้ว่าพี่
ห้าสิบเลยเหรอ
ใช่สสล็อตที่นู่นถึงห้าสิบเลยครับ
โอ้โห
แต่ว่าคนลาคนอะไรเขาตัดไปแล้วก็ประมาณสี่สิบครับ ส่วนใหญ่หาซ้อมสี่สิบเลย
โอเคสี่สิบได้ครับสี่สิบเจอกันสองทุ่มครับสี่สิบ
โอโอเคครับ
คนพอไหมพี่
เดี๋ยวหามา แค่ไหนแค่นั้น
ขอบคุณครับ
งั้นวันนี้ถ้าถ้าปืนแปดหวานเจี๊ยบเลยเราลงเราลงนัวเลย
พี่พี่อยู่บนเกาะปะ
เราลงนัวเลยอะ
น็อตพี่น็อต
ว่า
พี่อยู่บนเกาะไหม
ไม่พี่กลับฝั่งแล้ว
เฮียเอ้ยคุรีเช็คก่อนน้ำนึง
ผมรถตกน้ำอ่ะพี่มารับหน่อย
ส่งส่งจีมา
เปิดจีให้
สี่สิบเหรอสี่สิบคน เดี๋ยวทำโบทในในเฟซก่อนแป๊บนึง มันทำโบทยังไงไว้เชี่ยในเฟซมันทำโบทไงวะในข้อความอะพรุ่งนี้กับ Triple S ใช่ครับ พรุ่งนี้กับ Triple S ถั่วต้ม สี่สิบคน เรามีประมาณเท่าไหร่วะ โอ้ ซ้อมกับ SMD หญิง สองทุ่ม ว่าง ไม่ว่าง
นี่พี่ลิซ่าพี่ กลับมาก่อนพี่รถอยู่รถอยู่ที่เปิด เอ้ยเดี๋ยวผมวิ่งไปก็ได้พี่ขับไปเลย
พี่ดำว่างไหมคะ
ครับ ว่าไง
เออแป๊บนึงนะ เออถ้าถ้าเป็นไฟตรงครึ่งสะดวกไหมครับแบบว่าสัก
ได้ได้
ห้าหกไฟก็ได้ในแก๊งกลัวงอมกันใช่
ได้เลย ได้เลยครับ ได้ครับได้ได้ได้
โอเคครับงั้นเจอโกดังสนามบินที่ให้ที่อยู่ส่งให้ก็ได้ครับ
พี่รวบสี่คนเลยนี่ แฟมิลี่นี่พี่น็อต
ก็คือก็คือเล่นเล่นเล่นไอ้นี่ก่อนเอางี้เดี๋ยวเราติดต่อกันข้างนอกก็ได้มี Discord ไหมทัก Discord ได้ไหม
ได้ครับได้ได้ได้
ถ้าให้ยูให้ยูสองก็ได้แล้วแต่
ได้ครับได้
ได้ครับ
โอเคครับ
เฮ้ย เฮีย แล้วเรามียี่สิบกว่าแล้วจะไปหาอะไรอีกสิบกว่าวะเนี่ย เอ็กที่อยู่วัด เอ็กที่อยู่วัดมีใคร เอ็กที่อยู่วัดไม่มีใครแล้ว เดี๋ยวเกงพุดดิ้ง โอเวอร์
เชือกอยู่บ่เชือก
แพทจกเลยแพท
โอเค
เวทอยู่ปะ
ว่าไงพี่
คนบอกว่าคิดถึงอ่ะ
ใคร
กูไม่รู้เหมือนกันกูเก็บกัญชาอยู่เนี่ย
ใครวะ
เวตินหรือเปล่าเขาคิดถึง
เวสตินหรือเปล่าพี่ผมไม่คุยกับคนในเกม
เวทเขาบอกว่าเวท
เวทเวทเวทก็คือเวสตินไง
อ่ะ
ไม่ใช่ผมผมไม่คุยกับผู้หญิงในเกม
บอกว่านิวเกตอะครับ
ไอเวทไอเวทที่มันไม่คุยกับผู้หญิงในเกมมันกลัวตอนกอดกับเขาแล้วเขาหายใจไม่ออก
บูลลี่คนอื่นทำไม
เออจริงเต้สวยด้วย
บูลลี่กันทำไมนี่
มึงยังมีชีวิตอยู่กับวะไอ้เหี้ยเต้
มึง
มึงนับเวลาถอยหลังเฮ้ยไอสัตว์กูกำลังหาคนมาแทนสล็อตมึงอยู่
ใครมันจะดีเท่าผมวะ
กูกำลังหาอยู่มันตัวเลือกมันเยอะตอนเนี้ยมึงรอก่อน
ไอ้เต้
ไอ้เต้มึงว่าแบบมึงอาหารได้ทั่วไปเลยเพื่อน
เดี๋ยวที่วอตมึงมาเทคของแก๊งให้พี่ด้วยนะ
เจ็ดแม่แค่เพิ่งเปิดโหวตไม่ว่างสองคนไปแล้ว
มันต้องตอบพอยต์อ่ะ
ดิวบอกอันนี้ยังอ่ะดิวบอก
เขากะเขากะให้มึงหายาวเพื่อน
เปิดตังค์อ่ะตัวที่วอลได้เจอแล้วกันตาม story
เต้เต้เต้กูจะเอามึงออก
หากูให้เจอแล้วกัน
โอ้โหอีกสิบกว่าเลยเผลอๆนี่ต้องมีสิบห้านะ
อันนี้ป่ะคำว่า story ต่อเนื่องอะที่จากข้างในไปข้างนอกอะไรเงี้ย
อุ้ยอุ้ยเขายืนคุยกันอุ้ยอุ้ยอุ้ยนั่นเหลืองขอฟัง
แปลอันนี้ก่อนนิดนึง อันนี้มันคือใครวะ
คุยกันวะ
พี่ออฟพี่ออฟผมไปจกปูนท่าเรือ
อ้าว ใคร
ไม่เชื่อ
ก็ไม่อยู่พี่เชื่อไม่อยู่พี่เชื่อไม่อยู่
เจ็บหลัง
ไปเข้าห้องน้
ถามคำเดียวเลย ฟรี ฟรีหรือเปล่า ไอเบน มึงใช้อะไรเนี่ย ใช้คำว่าท้าแก๊งอะไรเนี่ย เซนเตท้าแก๊งคืออะไร แต่ skin ก็ไม่แก้ แล้วเมื่อคืนยังไง เมื่อคืนเสร็จหรือยัง เมื่อคืนเสร็จหรือยังเมื่อคืนอะ ตรงไหน จะกลับดูต้น stream ตอนกด ขอขอเล่นกับอีกแก๊งหนึ่งมันขึ้นว่าเซนเซท้าแก๊ง และไอไอที่โหวตผู้ว่าในเมืองเสร็จยัง กดผู้ว่าในเมืองได้เสร็จยัง แล้วอะไรอยู่ดีบินมาตัดอะไรกูเนี่ยสองหมื่นสามในค่าอะไรวะเนี่ย สรุปสูตรเปลี่ยนยังไปดูไปยังอ่ะเดี๋ยวไปดูแป๊บ
เป็นปกอะดิพี่ ปกมันจะเป็นแบบไปนี่ไง มีแบบลาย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 
ใช่เหรอ ดูแป๊บ มีผู้ว่าด้วย คือมันจะเป็นแบบนี้ <coughs> คือเราไม่รู้ใช้คำว่าอะไรดีผู้ว่านายกอะไรอย่างเงี้ย เป็นคอนเทนต์ของประชาชนที่ดารา ก็คือเหมือนทุกคนมันก็แบบอารมณ์เหมือนทำนโยบายหาเสียงเหมือนโหวตประธานนักเรียนอะไรประมาณนั้นอะ บทบาทเขาในเมืองก็คือแบบ รวบรวมข้อมูล information หรือว่านำเสนออะไรให้กับเซิร์ฟเวอร์แบบเหมือนช่วยพัฒนาเซิร์ฟเวอร์อะไรประมาณนั้นอะห้ามแก๊งห้ามครอบครัวห้ามหน่วยงานลงสมัครให้ประชาชนล้วนๆ เออประมาณนั้น ไอ้ลุงนั่นได้แน่ลุงไหนลุงผู้ผาเหรอ ไอ้เชี่ยทำไมมันไม่เอาออกวะ
อ๋อเทคออฟมันไปจกปูนท่าเรือ
เดี๋ยวก็มีนายทุนคอร์รัปชัน <laughs> บอกว่ามีซื้อเสียงกันบ้าง เซ็นที่จกปูนยังเรายังไม่ว่างรอทีเดียวเห็นเขากำลังรับคนอยู่ มันก็เหมือนแบบเป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นนายกในเมืองอ่ะเข้าใจปะ มีอำนาจทุกสิ่งทุกอย่างเกี่ยวกับในเมือง แต่ต้องโหวตจากแบบประชาชนทั้งทั้งเมืองนะ จะซื้อเสียงจะอะไรก็แล้วแต่เขา เอ้ยไม่ได้ต้องห้ามซื้อเสียงดิ เราตั้งเป็นกฎว่าห้ามซื้อเสียง บางคนก็ให้เขาไปทำรูปกราฟงกราฟิกรูปอะไรมาหาเสียงเอาไว้รอลงบอร์ดจะไปหาเสียงจากใครอะไรก็ตามแล้วแต่ ใครเรียกเสียงได้มากที่สุดวันโหวต ชนะไปก็ได้อำนาจอยู่ในมือ ไอแพดรถจอดที่แลนด์
training ไหม training ไหม
แล้วผู้ว่าได้อะไร paycheck ไงเป็นยศไงเงินเดือนสูงไง
โอเคที่ปืนด้วยนะ
พี่ลิซ่าอยู่ไหนนะ
ไอเนยมาตู้ดิ
เดี๋ยวกลับเดี๋ยวกลับในเมืองละ
กลับด้วย
ผู้ว่ามันห้ามแก๊งขายยาทำไงเฮ้ย
เพื่อน
มันก็ต้องดูตามความเหมาะสมหรือเปล่า ก็ถ้าสมมติมันทำสิ่งที่แบบแก๊งเห็นด้วยก็โอเคแต่ถ้าไม่เห็นด้วยก็เอาแม่งเลย
ว่าไงเนย
ช่วยเปลี่ยนเร็วนะ
เออเดี๋ยวไปทำ
ไอเนยมึงกลับมาเร็วเดี๋ยวกูจะให้
เอออยู่ไหนวะ
จะเอาของในตู้มา
ผมมาเก็บรถแล้วพี่ลิซ่าอยู่ไหน
รอดูรอดู อย่าลืมไปโหวตนะใครว่างไม่ว่างไปโหวตในสีฟ้าด้วยว่าว่างหรือไม่ว่างสองทุ่มอ่ะ ไอ้ลุงภูผามันแอบยัดเงินเหรอไม่ไม่หรอก